ไอ้นี่เลยแหละ แท่นชาร์จไร้สาย
เปิดยัดขึ้นมาของนครปฐมทางลูก
สามร้อยบาทเอง
เล่นต่อแต่ว่าแหมไม่ตรงเพื่อน
ที่โน่นตั้งแบบ
บอลกลับมาเป็นของสุโขทัย
ของของยี่ห้ออื่นนะ ตั้งแบบ
ลุยหนักเลยครับเจ้าถิ่น
เจ็ดร้อย Apple อะไรเงี้ย
ตีเสมอได้โอริยาอีกครั้งหนึ่ง ฝางสนามมาบาโจบาโจยิงเร็วเลยครับติดบล็อก เสียมาไม่ดีด้วยครับนครปฐมกลับมาบาโจอีกครั้งหนึ่ง บาโจ
นี้มาแล้วครับประตูแรกของทางศึกเข็มราชกับสุโขทัยในซีซั่นนี้เองครับ พยายามจะย้ำเปิดอยู่หลายๆครั้งครับบาโจ้ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วบาโจ้ ยึกยักก่อนเลยครับ ดึงจังหวะ สองรอบเปิดฉลับไกลไปดีครับแต่อกมาจับบอลล็อกจังหวะที่วางคาแล้วยิงเนี่ยครับปั่นไปเสาไกล
นาทีหกสิบสี่เลยครับตีเสมอได้ครับสุโขทัย เราจะลุยต่อเลยหรือเปล่าครับนี่ครับมาอีกแล้วครับมองถึงชัยชนะแล้วครับ วางมาเหมือนเดิมครับสูตรเดิมมาที่บาโจ บาโจยึกยักอยู่หาช่องแล้วแม่ลูกนี้กักกันไปหน่อยครับนครปฐมตัดมาได้ดูโรซิมี่แทงมา
ไม่เห็นไม่เห็น
กองนาที